สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พัชจิอยู่ที่ Kashiwazaki sake no Furusato นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูบ้านเกิดของปลาสาเกหรือปลาแซลมอนนะคะ ตามเราไปเลยค่ะที่มองเห็นใต้สะพานสีแดง ก็จะเป็นทะเลญี่ปุ่นนะคะของจังหวัดนิงาตะค่ะ ที่เห็นเป็นคลื่นก็จะเป็นทะเลนะคะ แล้วที่น้ำไหลลงมาก็จะเป็นน้ำจืดนะคะ เป็นเขตแดนระหว่างน้ำทะเลกับน้ำจืดนะคะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ฝนตกปะปายค่ะ ทำให้น้ำขุ่นมองไม่ค่อยเห็นปลาสาเกเท่าไหร่นะคะถึงเวลาวางไข่ปลาสาเกเขาก็จะว่ายจากทะเลขึ้นมาแม่น้ำนะคะ เพื่อจะไปวางไข่นะคะตรงกลางแม่น้ำเขาก็จะทำแผงกั้นนะคะ เพื่อให้ปลาสาเกเข้าไปในบ่อนะคะ เพื่อจะรีดไข่นะคะ มีปลาสาเกหลงว่ายขึ้นมาบนบกค่ะ ปลาสาเกที่ว่ายทวนน้ำขึ้นมาก็จะเข้ามาในบ่อพักปลานะคะ เพื่อจะไว้รีดไข่นะคะที่ดูปลาสาเกใต้น้ำนะคะ เราจะสามารถดูผ่านกระจกได้นะคะปลาสาเกที่เห็นสีขาวๆไม่ใช่เขาเป็นโรคนะคะ เป็นเพราะว่าเขาต้องว่ายทวนน้ำขึ้นมา ผิวเขาก็จะโดนหินบาดนะคะ น่าสงสารมากค่ะ คลองน้ำเขาก็จะทำลดหลั่นกันลงไปนะคะ เพื่อให้ปลาสาเกว่ายทวนน้ำขึ้นมานะคะ ที่สวนฟุรุซาโตะนะคะ เราสามารถซื้อปลาสาเกได้นะคะ ดูปลาสาเกข้างนอกเสร็จแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขามีนิทรรศการอะไรมั่งนะคะ ข้างในก็จะมีปลาสาเกที่เขาสตาฟไว้นะคะ ตั้งแต่สองเดือน ถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วก็สามปีนะคะ กว่าจะได้เป็นอาหารของพวกเราเขาก็จะต้องมีอายุถึงสามปีถึงสี่ปีนะคะ